สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูสติกเกอร์ จะลอกสติกเกอร์ออก มันลอกยากซะเหลือเกิน แต่มาดูวิธีลอก จะลอกยังไงดีฮะ นี่ฮะ แกะไม่ได้เลย แกะยากมากครับ สติกเกอร์ลายไม่สวยแล้ว ผมจะแกะออก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลอกครับ นี่เลยฮะ เราใช้นี่เลยครับ เครื่องเป่าลมร้อนนี่เองฮะ นะครับ เป่าไปเลยฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยฮะใช้ลมเบาๆนะครับ ค่อยๆเป่าไปฮะ ให้มันมีความร้อน ให้กาวมันละลายฮะ กาวข้างในมันละลาย นี่ฮะ เริ่มออกแล้ว ผมใช้เบอร์ ใช้ลมเบอร์หนึ่งนะฮะ เบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่ง แล้วก็เบอร์สองจะแรงหน่อย แต่เราใช้เบอร์หนึ่งค่อยๆฮะ ค่อยๆเป่า อ้าว โอ้โหร้อน นี่ฮะ ออกมาเป็นแผ่นเลยครับ จากร้อนๆออกมาเป็นแผ่นเลยฮะ ทีนี้ออกง่ายเลยครับดึงเลยฮะ โอ้โห ง่ายมากครับ เนียนเลยฮะ ทีนี้ เดี๋ยวนี่หน่อย ตรงนี้ยังไม่ค่อยร้อนเนี่ยฮะ ง่ายมาก ออกหมดแล้วครับ เรียบร้อยฮะ หมดจดฮะ ยังสวยเหมือนเดิมสี เรียบร้อยครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีทิปอะไรดีๆ เดี๋ยวผมจะนำมาเสนออีก วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ